สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีนะคะทุก
สวัสดี
ะ
คน วันนี้นะคะก็จะมาทำ React เอ่อซีซั่นสองของ TharnType แต่เป็น teaser กับ trailer สองสองตัว
อืม
แต่ว่ามันมีสามตัวนะ
อ้าว
ยังไม่ได้ดูเลย
<laughs>
แต่ว่ามีอย่างละแบบน้อยๆ ไปดู teaser แรกกันนะจ๊ะ
ตื่นเต้นหนังมาวันไหนนะคะ
มาวันที่หกพฤศจิกาค่ะ
ใกล้แล้วนี่
ใช่ของช่ำ
อุ๊ย
โอ้โห
พ่อ
เจ็ดปีหน้าไม่แก่ขึ้นเลยอะ
กูอยู่กับมึงมาเจ็ดปี กูไม่แพ้มึงหรอก
ไม่แพ้ด้วย
กูอยู่กับมึงมาเจ็ดปีอะ กูก็แพ้มึงอยู่ดี
น่ารัก
แต่งงานกันนะไทป์
อืม
กูอะ อยู่แล้ว
อุ้ยทำไมถ่ายสวยจังเลยอ่ะ
อืมเราตกไปอีก
นี่ไงหกพฤศจิกา
อืม
นี่ตัวแรกเลยจ้า
TharnType The Series สอง
ตัวนี้ก็ดูดีอ่ะดูแบบไม่มีปัญหาอะไร
อืม ตัวนี้ก็ดูน่ารักดีนะ
เออ happy life ปกติ
จริงเหมือนพรีเวดดิ้ง
เออใช่
เออ
จริง
อ่ะ ต่อไปตัวที่สองนะจ๊ะ โอ้ย
ต้องเปิดด้วยพ่อทุกตัวเลยอ่ะ
พ่อหล่อไง ก็คือพ่อเป็นคนทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม
ฮะ
เอาละ
ตกลงว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น มันคิดว่ากูนอกใจมัน ทั้งทั้งที่มันน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด กูโกรธที่มันไม่เชื่อใจกู กูเห็นมึงจูบกับมัน กูบอกว่ากูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นไง
ขาไฟชัดมากนะเมื่อกี้
ไอ้เฮียไทย
อุ้ย
อุ้ยพ่อไม่ยอมมั้งเหรอ
อุ้ยพ่อด่าว่าไอ้เหี้ยเลยอ่ะแรงอ่ะใครลาบูไปอีกคุณบี้
อื ม ดราม่ามาแน่นอน
สปอนเก่งมาก
หนักด้วย
ก็ก็อันเนี้ยมันเหมือนแบบไฮลาบูอ่ะเป็นคนเป็นสปอนเซอร์หลักอ่ะ
อืม
เออ แบบเพราะมันจะมีเพื่อนเขาอะที่เป็นเพื่อนกับบี้อ่ะ เออ เหมือนแบบ
อืม
เขาอยากเขาอยากดูซีซั่นสองต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นสปอนเซอร์
ใช้ดีไหมนะส่งมาให้รีวิวได้นะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
อยากลองจังเลยค่ะคุณบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา react ไปปุ๊บเราก็ใช้ไฮลาบูไปด้วยได้นะคะเออแต่อันนี้น่าจะเป็น
สามารถนะฮะ
teaser ตัวเต็ม
ไทป์ ในชีวิตเนี้ย
เอ้ย
กูจะมีมึง และมึงคนเดียวตลอดไป แต่งงานกันนะ
เห็นไหมเป็นแบบสปอนเซอร์หลัก
พ่อว่า
ก็มึงเป็นแบบเนี้ย กูถึงไม่อยากคุยกับมึง คุยไปก็ทะเลาะ
งั้นมึงก็บอกมาดิ ว่าทำไมถึงอยากแต่งงานนักแต่งงานหนา
เพราะกูรักมึงไง มึงเข้าใจปะเนี่ย
เพื่อมึงลืมนะ ว่ากูกับมึงอ่ะเป็นผู้ชายทั้งคู่อ่ะ
แล้วไงอ่ะ เกย์แต่งงานได้ไงวะ
นั่นดิ
เออจริงเกย์แต่งงานแต่งงานได้
ไอ้นี่คือใคร
นี่คือใครเนี่ย
แต่น้องหล่อขึ้นเยอะเลย
ผมขอไลน์พี่ได้ไหมครับ
คือน้องเป็นหมอใช่ไหม
หาตั๋วเครื่องบินให้กูหน่อย
น้องเป็นแบบ
กูจะกลับไทยเดี๋ยวนี้เลยเขามีแฟนแล้ว แล้วยังไง
เอ้าแซ่บอีกแล้ว
เขาก็ยังไม่ได้แต่งงานกันซะหน่อย
อ้าว
กูก็มีสิทธิ์ปะ
แซ่บอีกแล้ว
ทั้งที่มึงก็รู้ว่าเขามีแฟนแล้วอะทำไมมึงยังไม่ยอมแพ้อีกวะ
ทำไมนี่ดูสาวกว่าน้องวะ
กู อยากได้เขาไง
ผมขอโทษนะพี่ แต่ผมก็ชอบพี่ไทยเหมือนกัน
อ๋อมึงคนนี้
อ๋อ
อุ้ยวางยาเหรอ
ไอ้ฮาน
แต่งงานกันได้บอกว่าไทย
ให้แล้วอ่ะ
เจ๊คิดถึงอะ
เฮ้ย
ฮาน กูคิดถึงมึง
อ่ะเตรียมเลยจ้ะซีซั่นนี้ก็คือดราม่าหนักแน่นอน
ใช่ แต่รู้สึกว่าน่าดูนะ รู้สึกว่ามันมีมิติของตัวละครเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ใช่มันดูแบบน่าน่าจะโตขึ้นน่าจะทะเลาะกันหนักขึ้นด้วยแหละดูจากทรงแล้ว
อยากไป
การ
อยากจะไปอันนี้
ทำลายข้าวของของเขา
อยากไปโฟกัสคู่รองอ่ะ คู่อื่น
เออ
กลัวไม่ชอบมากแต่ก็ต้องดู
เออ
ลุยลุยลุย
โอเคค่ะ วันนี้ก็มา react แบบกรุบกริบ
ได้
เล็กๆ น้อยๆนะคะ รอเขามาก่อนแล้วค่อยดูทีเดียวเนาะเออยังไงก็ขอบคุณนะคะที่แบบว่าติดตามชมเรียกร้องบอกว่าให้ทำให้ดูหน่อยเออแต่น้องๆน่ารักมากเลยนะแบบ น้องกัฟดูหล่อขึ้นเยอะมากดูแบบเป็นคนมีเสน่ห์ขึ้น
ใช่ ใช่
ดูโตขึ้นนิ่งขึ้นนะแต่ว่าก็โวยวายอยู่แต่ว่าโวยวายน้อยลง
เออ เออจริงแบบก็โวยวายอยู่แต่ก็โวยวายน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความแบบ แต่พ่อก็ดูดูเป็นแบบว่าอยาก
ดูสู้อะแบบ
เออดูสู้
ทำไม่ยอมกันนะเว้ย
เออเออคนนี้ก็คือตั้งแต่กินข้าวมาก็ยังกินข้าวกินขนมอยู่แล้วก็คือ react ของพี่มีแต่คนกินขนมทั้งนั้นเลยนะ
หรือลมหรือลม
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ติดตามชมนะคะต่อตี้นะคะ ทาง YouTube ก็ได้นะคะ หรือ ไอ จี ก็ได้เดี๋ยวขึ้นมาให้นะคะสองคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ